เสียงกรี๊ดดังๆให้กับโทมัสก้องค่ะ
รู้ไหมจริงๆแล้วฉันเป็นคนที่เหงา แต่พอเจอรอยยิ้มของเธอทำให้ใจของฉันไม่เหงาเลย ไม่รู้ทำไมกับเธอต้องเสียอาการแต่ทำให้ใจวุ่นวายอย่างเงี้ยมันคงไม่ได้กันรู้ดีไม่ควรไปลองไปเล่นกับเธอ แม้อันตรายก็ยังเข้าไปใกล้เธออยากลองดีดีดีแค่ได้ try baby อยากทำสักที ถ้าฉันจำเป็นต้องดื้อกับใคร ก็ขอให้เป็นเธอดื้อกับเธอได้ไหม ขอสักสนนะ baby I'm naughty boy you know me จะดื้อแค่เพียงกับเธอเท่านั้นสัญญา
จะไม่ดื้อไม่ซนไม่สนใจใคร จะไม่รักไม่หลงไม่มองผู้ใด จะไม่แคร์ไม่คิดถึงคนอื่นไกล
คิด เดี๋ยวเป็นไรไหม
กับเธออีกนิดอีกสักแค่เพียงชั่วพริบไม่นานแค่คิดไม่ถึงอาทิตย์ยังคิดถึงเธอยังนอนละเมอแม้ภาพจะเบลอก็เป็นกับเธอแค่เพียงคนเดียว
รู้ดีไม่ควรไปล้อไปเล่นกับเธอ แม้อันตรายก็ยังเข้าไปใกล้เธออยากลองดีดีดีแค่ได้ try baby อยากทำสักที ถ้าฉันจำเป็นต้องดื้อ ก็ขอให้เป็นเธอ ได้ไหม ขอสักสนนะ baby I'm naughty boy you know me จะดื้อแค่เพียงกับเธอเท่านั้นถ้าฉันจำเป็นต้องดื้อกับใคร ก็ขอให้เป็นเธอดื้อกับเธอได้ไหม ขอสักสนนะ baby I'm naughty boy you know me จะดื้อแค่เพียงกับเธอเท่านั้นสัญญา ดื้อกับเธอทุกวันดื้อ เท่านั้น ดื้อกับเธอได้ยัง ดื้อ You only one ถ้าฉันจำเป็นต้องดื้อกับใคร ก็ขอให้เป็นเธอดื กับเธอได้ไหม ขอสักสนนะ baby I'm naughty boy you know me จะดื้อแค่เพียงกับเธอเท่านั้นถ้าฉันจำเป็นต้องดื้อกับใคร ก็ขอให้เป็นเธอดื้อกับเธอได้ไหม ขอสักสนนะ baby I'm naughty boy you know me จะดื้อแค่เพียงกับเธอเท่านั้นสัญญาดื้อกับเธอทุกวันดื้อกับเธอเท่านั้น ดื้อกับเธอได้ยังดื้อ you only one.
ขอเสียงกรี๊ดดังๆด้วยนะคะให้กับโทมัสทิวทัศน์และก็ก้องก้องภพด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะแฟนๆน่ารักมากเลย โห บอกเลยน่ารักขนาดนี้คุ้มค่ารถมาที่สระบุรีแล้วใช่ไหมคะ คุ้มสุดๆ เดี๋ยวให้น้องสองคนแนะนำตัวดีกว่า เพราะว่าหน้าเหมือนกันพิธีกรแยกไม่ออกเลยอ่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับโทมัสครับ
สวัสดีครับก้องครับ
น่ารักไม่ไหว วันนี้เป็นยังไงบ้างคะมาที่จังหวัดสระบุรี ครั้งแรกหรือเปล่า
สำหรับของผมก็เป็นครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลย ก้องล่ะคะ
ก็ ครั้งแรกเหมือนกันครับ
มาครั้งแรกแล้ว ชาวสระบุรีน่ารักไหมคะ
น่ารักมาก
น่ารักครับ
ไม่ได้น่ารักแค่ชาวสระบุรีนะคะ แต่ว่าแฟนๆทุกคนมีมาจากที่อื่นด้วย มาจากที่ไหนบ้าง กรุงเทพน่ารักไหมคะ
สุดๆเลยอ่ะ
มีจากที่ไหนอีก น่ารักทุกคนแหละวันนี้นะคะ และซ้อมนี่คือถ้าสมมุติว่าใครกระพริบตาก่อนคนนั้นแพ้ ถ้าพร้อมแล้วหันหน้าเข้าหากันค่ะ และเดี๋ยว ไม่ใช่ อย่าพิง พร้อมแล้ว เชิญค่ะ ช่วยกันดู ใครหลับตาก่อนคนนั้นแพ้ เริ่มเลยค่ะ เริ่ม ช่วยกันดูด้วยนะ ใครกระพริบตาก่อนคนนั้นแพ้ ไม่มีใครตาแห้งเลยอ่ะตอนนี้ มีคนแพ้ยัง ยังเหรอ ทำได้ไงก่ อน ผู้เข้าแข่งขันเตรียมตัวใครแพ้ สะกดคำว่า ชนะ
จริง
ไม่เป็น
จริงๆแล้วคือผมมากระพริบตาก่อนครับ
แซวแซว จริงเหรอ สรุปว่าเกมนี้ใครชนะคะ
เกมนี้น้องก้องชนะครับ
เห็นไหมสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นชนะไปเรียบร้อยแล้วนะคะโอเค ขอบคุณค่ะ เอาล่ะนะคะช่วงนี้ก็ <laughs> โอเค ขอบคุณมากๆ
อะไรนะครับ <laughs>
ครับวันนี้สนุกกันไหม
สนุกแค่ไหน เหมือนได้ไหม โอเคงั้นซ้อมต่อ <laughs> ต่อเลย อะไรนะครับ เดี๋ยวข้าก็ไม่เหนื่อยแล้วเว้ย เว้ย
อืม อืม
เฮ้ยขอบคุณครับ
ครับ ไม่ง่วงครับตอนนี้ตื่นมาปึ๊บ
ฮะ
ครับ ยืดตัวทำไมอ่ะ
ไม่โอเค
อ๋อไม่ไง
ก็เหนื่อยมันเหนื่อย
โอเค เอามันเกิดผมใช่ไหมครับ
งานวันเกิดพี่โทเหรอ
อ่า ทำบุญใช่ไหมครับ วันนี้ ไปต้องเอา
นั่นเหรอ
โอเคโอเค
แม่ขอตังค์หน่อย
ครับ
เสือโคร่งเหรอ ทำไมมันมีอะไรสงสัยเลยอ่ะ
มัน เสือโคร่งอันนี้แบบ
ทำไมอ่ะ เสือโคร่งเหรอ เป็นเสือโคร่ง
เราต้องทำดี ทำพร้อมกันนะครับสามสองหนึ่งอ่า
เสือโคร่งมาร้องยังไงครับ ไม่เหมือนกันเมื่อกี้มีสองฝั่งเมื่อกี้ ไม่นัดกันก่อน อ่ะเสือโคร่งร้องไงครับที่เขาถามมา
อ่า
อันนี้เสือโคร่งเหนื่อยแบบถอนหายใจแบบ
เอาเสือโคร่งร้องไงอะครับ
โอ้
เสือโคร่งหิวข้าว
หิวข้าว
โอเคเดี๋ยวจะพาเสือโคร่งไปกินข้าวครับ
เมื่อกี้มีพี่ๆมองบนกันเต็มเลย หมูกระทะมากินตรงนี้เลยเหรอ
เฮ้ยอย่านะหิวนะ
เมื่อไหร่จะมีบอร์ดแคสเหรอครับ
อืม
มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ คุยคนเดียวเหรอ ไม่เอามันเหงาอ่ะ
อ๋อ ต้องมีคนคุยด้วยนะ
บอร์ดแคสมันเอาคนอื่นเข้ามาคุยได้ด้วยเหรอครับ คุยกันสองคนเนี่ยเขาเห็นเป็นล้านเลย มันควรจะมีไหมเนี่ย <laughs> มันควรใช่ไหม จริงเหรอ อ๋อเอาไว้บอกเล่าชีวิตประจำวันเหรอว่าวันนี้
อืม
กินอะไรอ่ะ ผมโพสต์ว่า อ๋อ morning ตอนมันแบบ6 โมง good night 4 ทุ่มเงี้ย
เออ โอ้โห6 โมงเช้า
6 โมงเย็น
โทมัสได้พากล้องไปดูแมวบ้างยัง
นะครับ
พากล้องไปดูแมวเหรอครับ
คนในไลฟ์เขาถามมา
เอาแมวมาดูกล้องดีกว่า
เอ้า เราจะไม่ขยับตัวเลยเหรอ
แบบเอามาสองตัวแบบแบ่ง
<laughs> อยู่อย่างเงี้ย อ๋ออืม ผม แต่ว่าน้องอ่ะน้องสองตัวใช่ไหมชื่อมีมี่กับเสือน้อย
ทำไมถึงชื่อเสือน้อยอ่ะ
เออ ก็แบบตัวมันเหมือนเสือแต่ตัวมันแบบน่ารัก
อ๋อ อ้วนไหม
ไม่อ้วนไม่อ้วนมันแบบตัวเล็ก
ยังไม่ได้ซื้อไงใช่ไหม
ๆใช่ยังไม่ได้ซื้อ
วันนี้อาจจะกินเยอะไปหน่อย
โอ้ย
เออเรื่อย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 
ขอมกไปจีบพี่โทหน่อย
ไม่มีมุกอะมีแต่เปลือกหอยได้ไหมอ่ะ
เออ
ทางบ้านมีคำถามอะไรไหมครับ
<laughs> ข้างหลังมีคำถามไหมครับ ครับ ต้องดูแลตัวเองครับดูแลตัวเอง
โอ
นะครั้บ
เด็กวันไหนหรอ ต้องถามหมออ่ะรู้อ่ะแต่ว่า เฮ้ยขอออกเถอะ <laughs> มันลำบากตอนกินข้าวนะใส่เหล็กอะ
ครับติดฟันเหรอ
ฟัน แต่ว่ามันไม่ติดฟัน
อืม
น่าจะเร็วๆนี้ครับไม่น่าเกินครึ่งปี
ไม่เกินครึ่งปีใช่ไหม
ไม่น่าเกินครึ่งปีก็น่าจะได้ ปิดเทอม
อืม
เอาไม่เกินครึ่งปีก็จะได้ถอดเหล็กแล้วแหละ
อืม
ครับครับครับ
ครับ <laughs> ครับเดี๋ยวจะนั่นแหละเดี๋ยวจะถอดแล้ว
ครับได้ ได้เดี๋ยวจะถอดแล้ว
เออ
สวัสดีครับทุกคน ฝาแฝดไหมหรอ ไม่มี เอ้
โอ
ย
้ อ่ะ อะไร <laughs>
ที่บ้านมีแก้วกี่ใบมีหลายใบเลยครับ เฮ้ย
เอ้ ย
ใครอยากได้มุก กับอะไรถามพี่คนนี้ได้นะครับพี่เขาเล่นหลายมุกแล้ว
ถามมา
นี่จะเปลือกหอยอะเมื่อกี้
คืออะไร
ไม่ได้เตรียมมา
ฮะโอ้ย ผมเอา
แววตาเจ้าชู้เป็นยังไงไม่รู้ครับแววตาเจ้าชู้เป็นยังไง
อ๋อ ผมไม่เจ้าชู้
ไวมาก ผมไม่เจ้าชู้
<laughs>
ไม่เลย
อันนี้คิดอันนี้คิด
ฮะ
อันนี้คือคำถามบอกว่าน้องก้อง5 ขวบหรือน้องก้อง5 คน แค่คนเดียวก็เหนื่อยแล้วครับ
แล้วทุกคนเลี้ยงไหวไหมอ่ะ นี่ไง
อะไรอะไรอะไรให้คนอื่นเลี้ยงเหรอ
เปล่า
ใน Live ถามว่าเมื่อไหร่ก้องจะไปเล่นกีฬากับพี่โท
น้องก้องอย่าช็อตนาน
Live วันไหนหรอ
ไลฟ์ไอจีวันไหน
พรุ่งนี้มีภารกิจไงก็เลยแบบไม่ค่อยได้
อืม อ่ะ อืมโอ้โห
เขาถามว่าเมื่อไหร่ก้องจะไปเล่นกีฬากับพี่โท
อ๋อ
เมื่อไหร่ก้องจะไปเล่นกีฬากับพี่โท
อ่า
ก็ต้องรอติดตามกันนะว่า
เราติดตามครับเราติดตา
เราจะไปเล่นกีฬาเมื่อไหร่
ม เล่นกีฬาด้วยกันนะ
ตีกอล์ฟปะจ๊ะ
ไม่ได้หรอกนะเดี๋ยวทุกคนก็ได้รู้
ไม่บอก เป็นความลับ
เป็นความลับ
ของเราสองคน
ดูสิ หวีผมเหรอครับเมื่อกี้ ไม่ใช่เหรออ๋อล้อเล่น
อ๋อ
มีใครอยากไปด้วยกันไหมอ่ะ
เออ
ไปร้องแต่วันนี้เลยเหรอโอเค
ลองแต่วันนี้เลยเหรอโอ้
<laughs> แต่ว่าไม่อาบน้ำเลยเหรอตอนนี้ศึกษา
เป็นไร
วันนี้อาบน้ำมากันหรือเปล่าเนี่ย
อ่า
อาบมา
แล้วก็เอาน้ำยัง
ฉีดน้ำหอมมาแล้วถือว่า
อ๋อ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเอามา
หอมครับหอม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  หอม โทมัสเหรอ
ทำไมเรียกว่าอาบน้ำหอม
โอ้โห รู้ได้ไง
โอ้
ได้กลิ่นเหรอ
ได้กลิ่น น้ำหอมไง
อ๋อ
อะไรครับ แบบ เดี๋ยวมันจะติดแบรนด์นะสิ กินแบบสะอาด
อ่าฮะแล้วอะไรต่อ
หอม
อืม
ดูดี
เออ
Pants
เออ อันนี้คือน้ำหอม
อันนี้คือ
เก่งมาก
พี่ๆข้างหลังว่ายังไงบ้างครับ
ก็เมื่อกี้เห็นนะ
อะไร
เราจิกเท้าอยู่เนี่ย
<laughs> จริงเหรอ
กินกล้องเหรอ อืม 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 เดี๋ยวค่อยละกันครับตอนนี้ยังตอบไม่ได้ เอ้ย
นะครับพี่ๆข้างหลังจะมีใครถามอะไรไหมครับมีใครอยากคุยกับพวกเราไหมอะพี่ๆข้างหลังอะ
ใช่มาคุยกับผมไหมครับ
เปล่าคุยกับพี่ๆข้างหน้าแล้วไงก็คุยกับพี่ๆข้างหลังด้วย
อ่า
คุยด้วยได้แหละแต่ว่าพี่ข้างหลังมีใครคุยอะไรไหมครับ ไม่มีเลยไม่มีใครอยากคุย
มี
มีไหม
มีคนอยากคุย
เฮ้ยเขายกมือแล้ว
เรียนซัมเมอร์
เรียนซัมเมอร์ไหมเหรอครับ ไม่รู้เหมือนกันถ้าผ่านก็จะไม่เรียนแล้วนะแต่ถ้าไม่ผ่าน
อ่า
ผ่านอยู่แล้วเนอะ
เออกล้องผ่านอยู่แล้วกล้องเก่งอ่ะ ธรรมดาเราเป็นคนตั้งใจเรียนปะ ธรรมดาเราเป็นคนตั้งใจเรียนปะ
ไม่ค่อยตั้งใจเรียนในห้องเท่าไหร่เพราะว่า แบบไม่มีสมาธิเรียนตลอดแบบสมมติเรียน3 ชั่วโมงเนี้ยต้องจะเรียนไม่แบบใน3 ชั่วโมงแบบมันจะไม่มีสมาธิเรียนตลอดก็ส่วนใหญ่จะเรียนในคลิปย้อนหลัง
อ๋อ
เนอะ เนอะเหมือนกันเลย
<laughs> ต้องการครูสอนพิเศษปะ
โอ้โห แคลสอง
แคลหนึ่งที่ยังไม่รอดเลย
<laughs>
โอ้โหได้ครับ
โอ้ ฟิสิกส์เคมีพี่พอได้ครับแต่ว่าชีวะนี่คือบ๊ายบาย
โอ้ชีวะผมได้ชีวะผมได้
<laughs> อ่า
เรียนจิตวิทยา นะครับ
เพราะว่าวิทย์วะไม่มีชีวะดิ อ๋อมีเทอมที่แล้วจบผ่านแล้วไงเทอมที่แล้วผ่านแล้ว
มี อ๋อผ่านแล้วโอเค อ๋อไม่คือเคยแบบเคยไป เรียนชีวะที่ตึกวิศวะครับ ตอนนั้นน้องยังไม่ได้เข้าจุฬา
ตอนนั้นก้องยังอยู่มัธยมอยู่ ให้กำลังใจเกือบลุก
อ๋อให้กำลังใจก่อนสิเฮ้ยพูดไปเรื่อยอ่ะ ครับ
<laughs>
ก็อ่ะเดี๋ยวผมอวยพรเรื่องชีวะให้
อ่าได้
โอเคครับก็สู้ๆกับชีวะนะครับผมรู้ว่า biology มันแอบยากแต่ว่าถ้าเราเข้าใจ
ไม่ต้องแอบด้วยอ่ะไม่ต้องแอบเลยมันยาก
ยากยากครับเพราะมันต้องจำเยอะอย่างนี้
จริง
ครับก็ขอให้แบบเรียนเรื่องชีวะแบบเรื่องเซลล์อะไรพวกนี้ให้ ดีเก่งนะครับขอให้ได้เอชัวร์นะครับ เกรดสี่ครับอ๋อลืมไปว่าน้องเขายังอยู่มัธยม
ยังอยู่มัธยมไง
ครับขอได้เกรดสี่นะครับ
แล้ว เคมีชีวะนะครับก็ คือตอนแรกอ่ะก้องก็ไม่ค่อยเก่งเหมือนกันวิชา
ฟิสิกส์เคมี
ฟิสิกส์เคมีตอนแรกก็ไม่ค่อยชอบเคมีเหมือนกันแต่ว่าอ๋อก็ไม่ชอบเคมีจำมาแหละตั้งแต่เคมีคำนวณก็ ถ้าก็ว่าถ้าแบบเราฝึกทำโจทย์ไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะทำได้ครับก็ ตั้งใจเรียนนะครับทำโจทย์เยอะๆก็น่าจะทำได้ครับ
อืม แล้ว
อย่าลืมเปลี่ยนหน่วยด้วยนะถ้าลืมใส่หน่วยหักคะแนนหมด โดนไปแล้วตอนม.4 รอบหนึ่ง ประสบการณ์ตรง งานสำหรับคนที่จะทำงานอ๋อพี่โท
ครับ
อวยพรหน่อย
ทำงานใช่ไหม
สำหรับพี่ๆทุกคนที่ทำงาน
ได้ครับก็เอาใครที่ทำงานอยู่นะครับก็สู้ๆกับงานนะครับแล้วก็ขอให้พวกเราอ่ะเป็นกำลังใจให้พี่ได้มีแรงทำงานต่อไปครับ ครับ ก็กลับไปก็คิดถึงพวกเราด้วยนะครับ ครับทำงานก็คิดถึงพวกเราด้วยครับ
วันลาหมดแล้วลูก วันลาหมดแล้ว
ฮะ อะไรนะครับ
รายงาน
มันเหลือลาเดียวตอนเนี้ย
เหตุผลในการลางานอ๋อ
เหลือลาเดียวแล้วลูก
ครับ โห
เหลือลาเดียว
อืม
หมดแล้ว
อืม โอ้โห มัน
รอดูลูก ว่ามาไปเลี้ยงลูกไปเลี้ยงลูก
กล้องอายุเท่าไหร่
4 ขวบครับ4 คูณ 5
22ครับจะ23แล้ว
มีสาระมาบอกเหรอตั้งใจฟัง อุตส่าห์ตั้งใจอ๋อล้อเล่น มีคนจะไปเรียนต่างประเทศด้วยเหรอ
มีคนจะเรียนไปต่างประเทศหรอ
ต้องพี่โทรแล้วแหละต่างประเทศอ่ะ
เดี๋ยวพี่ค่อยไปพี่อยู่นี่ก่อน
หมายถึงว่าให้อวยพร
เอาไว้พร
โอ้ย
โอ้
เป็นไรเด็กอินเตอร์ใช่ไหมเด็กอินเตอร์
ครับใช่เด็กอินเตอร์ครับก็สำหรับคนที่ เอ๊ะ อ๋อครับ โอเคนะครับก็ถ้าจะไปแลกเปลี่ยนหรือแบบไปเรียนต่อใช่ไหมครับก็สู้ๆนะครับแล้วก็ขอให้ มีความสุขมากๆในการเที่ยวครับ เอาไปเรียนใช่ไปเรียน
บอกว่าอะไรไปอ่ะ
เที่ยว
<laughs>
ครับมันก็แบบ work and travel ไง เออ เอา study and travel ครับ
อ่า
อืมใช่ไหม
สบายดีไหมโค้ช
เว้ยบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
Good night
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จะต้องไปแล้วนะทุกคน
เออ ไปแล้วเหรอ
เฮ้ย
ผมรู้สึกว่ามันมีคนจีบน้องก้องเยอะไปแล้ว ไม่ก็ ไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้าม ไม่ได้ห้าม
ไม่ได้ห้ามแต่ห่วงไม่ได้ห้ามแต่ไม่ให้
จีบผมจีบได้
แต่
แต่ไม่เอา
แต่
นี่จะเล่นมุกเหรอ <laughs>
กำลังคิดอยู่
อ๋อโอเค
แต่น้องก้อง
แต่ว่าเราจะต้องไปกันแล้วนะครับทุกคน
เก่งมาก
เฮ้ย
อ๋อ Hello from Myanmar สวัสดีครับ นะครับ
อ๋อโอเคครับทุกคนเดี๋ยวถ่ายรูปกันนะครับ
โอเคครับ อยากได้ท่าไหนกัน ท่าไหนวะตรงนี้
ถ้าจับได้ไหม ถ้าจับ
เอาแก้มตรงนี้
เมื่อไหร่กล้องจะเต้นจับ
แบบนี้ ไม่หรอก
ถ้าตบปากรับได้ <laughs> ต้องส่งรูปให้แล้วเหรออันเก่ายังไม่ได้ส่งเลย ท่าไหนครับทุกคน
เอาท่าไหนดี ไปจัง ได้ไหม นะครับ แต่ขอถ่ายเครื่องกล้องได้ไหมครับ
ได้ไหม ได้ไหม
AirDrop ด้วยนะ
ต้องใส่ฟิลเตอร์ใช่ไหม เราค่อยไปปัดให้แล้วกันนะ
ฝากเหมยตู้ที
ปัดปารีส
ฝากเหมยตู้ที
สวัสดีครับทุกคนประชากรทั้ง
สวัสดีครับ
221 ล้านคนนี่โอ้ป้ายไฟก็มา
โอ้ เราสนุกแล้วอ่ะเราสนุกแล้วอ่ะ
บ๊ายบา
นะครับ
ย อ้าวไม่ทันแล้วอ่ะปิดไปแล้ว ครับไปกันแล้ว
เดี๋ยวพวกเราจะไปแล้วนะครับ
ครับบ๊ายบายครับทุกคน
กลับบ้านดีๆนะครับ
เจอกันงานหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันในไลฟ์พรุ่งนี้
ครับเจอกันในไลฟ์นะครับพรุ่งนี้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ่ะ
อ๋อ
บ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีคร
บ๊ายบายนะครับสวัสดีครั
บ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เช็คอินเลยนะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนประชากรทั้ง
สวัสดีครับ
221 ล้านคนนี่โอ้ป้ายไฟก็มา
โอ้ เราสนุกแล้วอ่ะเราสนุกแล้วอ่ะ
บ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบาย